Club Friday Show.
พี่ถามแทนบางคนที่เขาอาจจะแบบเคยอยู่ในสถานการณ์คล้ายกับเราหรือเหมือนกับเราแบบนี้บางคนเขาไม่สามารถก้าวข้ามผ่านหรือมองมันด้วยทัศนคติแบบนี้ได้
จริงๆ คือที่ผ่านมาก็ไม่เคยโกรธอะไรเลยอะค่ะ ไม่ได้รู้สึกโกรธแค้นอะไร เพราะว่า เราไม่ได้โตพอที่จะรับรู้เรื่องราวปัญหาอะไรขนาดนั้น แต่เราก็จะรู้เรื่องป๊ามาจากแม่เล่าให้ฟัง แต่แม่เล่าแต่เรื่องดีๆ
ค่ะ
ใช่
พี่รู้ว่าพอเขาโตมาปุ๊บเนี่ยพอเขาเจออะไรแบบนี้เนี่ยพี่รู้ว่าลึกๆเขาเคยแบบคุยกันที่เขา จะไม่ คือบอกคือรักป๊าน้อยลงดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่า พี่ก็จะบอกลูกว่าคือยังไงก็แล้วแต่เขาคือพ่อ เรารู้ว่าลึกๆอ่ะลูกคือตอนนี้ลูกไม่อินกับเขาแล้วเพราะเขาไม่ได้ไม่มา
ไม่ใช่ว่าไม่รักแต่ใช้คำว่าไม่อินดีกว่า
ไม่อินแล้วคือ อะไรก็แม่หมดอะไรก็แม่หมด
เพิ่งจะผ่านพ้นวันแม่มาวันนี้ลูกๆมีอะไรอยากจะบอกกับคุณแม่นักสู้คนนี้บ้างคะ
ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะคะแม่
ไม่ได้ซื้อแล้ว พูดจริงๆ
ก็จริงๆอ่ะ ก็จะบอกรักกันทุกวันอยู่แล้วกอดหอมกันทุกวันค่ะเขาก็จะชอบมาเคาะประตูห้องแล้วก็แบบ
ลูกสาว
ตา
คือส้ม
เมามาเคาะห้อง
ง่วง
แล้ว
ก่อนขึ้นบ้านก่อนขึ้นบ้านเขานอนอยู่ห้องล่างส้มอยู่ข้างบน
ปากดำ
ค่ะ
ทุกวันที่ส้มกลับถึงบ้านส้มก็ต้องเคาะประตู ลูกสาวลูกสาวพอเปิดประตูจ้าแม่แล้วก็กอดหอมกันทุกวันค่ะ
น้องหยกล่ะคะ
ในฐานะที่ โตแล้ว คือหนูรู้สึกว่าเขาไม่มีภาระอะไรแล้วอะพี่ฉอด คนเราทำงานดิ้นรน ก็ต้องมีภาระต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรใช่ไหมคะแต่ว่ารู้สึกว่าแล้วเขามีภาระอะไรตอนนี้เขาไม่เหลือภาระอะไรแล้วหนูกับน้องสองคนก็เรียนจบแล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องแบบมีค่าใช้จ่ายมาส่งเสียอะไร อยากให้เขาเอาเงินที่เขามีไปใช้กับความสุขของตัวเองได้แล้วอะ หนูอยากให้เขาแบบ พักทำงานหรือทำงานน้อยลงก็ได้อะค่ะ ไม่อยากให้ต้องแบบ เจ็บป่วย อายุเท่านี้แล้ว อายุเท่านี้คือทุกคนเห็นเขาแบบนี้จะไม่ได้รู้สึกว่าเขาแก่อะไรมากเขายังทำตัวเหมือนวัยรุ่นไปเที่ยวปีนเขาเดินป่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอายุ55กระดูกข้างในเขาก็มันก็คงไม่ได้แข็งแรงเหมือนรุ่นหนู
แต่ว่าแม่มีตัวช่วยขายคอลลาเจน
แล้วหนูก็อยากให้เขาอะตอนนี้มีแรงอะไปเที่ยว ไปใช้เงิน อาจจะเก็บไว้ส่วนหนึ่งก็ได้คุณอยาก ถ้าไม่มั่นใจในตัวลูกว่าจะเลี้ยงคุณได้ตอนแก่คุณเก็บเงินไว้ส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งคุณเอาไปเที่ยวเอาไปใช้เลย อยากให้เขาแบบมีความสุขได้แล้ว เพราะเขาเป็นเสาหลักจนถึงทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นเสาหลักให้กับทั้งครอบครัว เลย
วันนี้เราได้เห็นอีกมุมหนึ่ง ของชีวิตของผู้หญิงคนนี้นะครับจากมุมที่ปกติแล้วเราเห็นแต่การเล่นมุกกัน
ค่ะ
การสร้างเสียงหัวเราะนะครับหรือแม้แต่อาจจะตัดสินกันโดยไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้รู้จักกันผ่านแค่งานที่เราเห็นเขาอาจจะเป็นเพียงแค่ชั่วครู่ชั่วยามหรืออาจจะแค่แบบตอนสองตอนเท่านั้นแต่นี่คือชีวิตจริงซึ่งกว่าจะมาจนถึงวันนี้ แล้วก็นั่งหัวเราะกับทุกๆเรื่องได้แบบนี้พร้อมกับลูกๆแล้วบอกว่าชีวิตวันนี้มีความสุขเหลือเกินมันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆนะครับแต่เพราะเธอเลือกที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ตัดสินใจในทุกๆย่างก้าวอย่างมีสตินะครับวันนี้ถึงมีชีวิตที่เป็นแบบที่ตัวเธอเองเลือกนะครับส้มเช้งสามช่านะครับพร้อมกับลูกทั้งสองคนนะครับน้องหยกและน้องคิมแขกรับเชิญของ ClubFridayShow วันนี้ครับขอบคุณมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
และต้องขอบคุณนะครับสำหรับแลคตาซอยโกซีรีส์เติมคุณค่าและความอร่อยทุกกล่องเต้าหู้ไข่ไก่ตรานางพยาบาลเนียนนุ่มกลมกล่อมเคลิ้มมานานกว่า50 ปีทิปโก้อีซี่ซ่าถึงใจสนุกได้ไม่ยั้งแบบศูนย์แคลครับสัปดาห์หน้าครับมาเป็นคู่ต้องบอกว่าเป็นคู่รักนะครับที่หลายคนลุ้นมานานนะครับแล้วก็จับตามองมานานแล้วก็ต้องร่วมแสดงความยินดีกันอีกครั้งหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับสำหรับคุณหญิงรัฐาพร้อมกับสามีคุณตุลนั่นเองนานๆทีจะเห็นออกรายการคู่พร้อมที่จะเปิดใจเล่าทุกอย่างให้เราฟังนะครับในรายการ ClubFridayShow เจอกันเหมือนเดิมนะครับทุกวันเสาร์ทางช่องวันเวลาแบบนี้เนี่ยแหละครับวันนี้หมดเวลากันแล้วนะครับขอบคุณพี่อ้อยพี่ฉอดและแขกรับเชิญของเราทั้ง3คนเราทั้งหมดลาคุณผู้ชมแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ณวันนี้ถามว่ารักป๊าไหมหนูก็ยังรักเพราะว่าเขาเป็นคนที่ให้กำเนิดหนูมาแต่ว่า ก็ความเป็นจริงก็คือเราไม่ได้ผูกพันกันขนาดนั้นแล้วแม่ก็ไม่เคยทำให้หนูรู้สึกว่าหนูขาดอะไรเลยค่ะ
ก็พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดอย่างที่แบบเคยพูดไว้ค่ะอยากทำให้ได้แบบอยากเลี้ยงลูกให้ได้ดีที่สุดแล้วจะไม่ให้ลูกมีความรู้สึกว่าลูกขาด